สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมอยู่กับผมอาจารย์โตโตโยต้าธนบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนครับเวลาที่ทุกท่านเจอผมนะครับผมจะต้องมีสิ่งดีๆมานำเสนอกับพวกท่านอยู่ตลอดเวลานะครับและนี่ครับ Corolla Altis ครับ คันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวท็อปนะครับ Corolla Altis นะครับชื่อรุ่นว่า HEV GR Sport ซึ่งเป็นเกรดรุ่นใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับด้านหน้านะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับตั้งแต่กันชนด้านหน้านะครับกระจังด้านหน้านะครับเราออกแบบใหม่นะครับทางด้านนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับหกเหลี่ยมนะครับดูดีไซน์ทันสมัยมากขึ้นนะครับคล้ายๆกับพวกรถสปอร์ตนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดไฟนะครับของเราก็จะเป็น Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็มี Daytime Running Light นะครับชุดไฟเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับแล้วก็มี Follow Me Home ครับเส้นสายทางด้านข้างจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะมีเหมือนคล้ายๆกับมัดกล้ามขึ้นมานะครับทำให้ดูมีความแข็งแรงบึกบึนมากขึ้นนะครับแม็กเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับเป็นตัว two-tone นะครับเป็นสีดำแล้วก็ตัดหน้าเงานะครับตัดขอบเงานะครับจะเห็นว่ามันจะดูค่อนข้างแบบ aggressive นะครับมันจะดูแบบค่อนข้างโหดดุดันเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับสำหรับรุ่น Corolla Altis Package GR Sport นะครับว่าเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงช่วงล่างใหม่มีการปรับจูนใหม่นะครับซึ่งให้ความเกาะถนนทรงตัวที่ดีกว่าเดิมในย่านความเร็วสูงๆนะครับและในขณะเดียวกันนะครับในย่านความเร็วต่ำๆนะครับยังจะช่วยลดอาการ bump หรือว่า rebound ในช่วงขึ้นลงคอสะพานนะครับได้อีกด้วยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับมันก็จะออกแบบเหมือนกับให้มีชายน้ำหรือว่า skirt ไปในตัวนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว skirt ด้านหลังนะครับที่สวมขึ้นไปนะครับทำให้รถคันนี้ดูมีรายละเอียดในเรื่องของ Aero Part เพิ่มมากขึ้นนะครับด้านท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของตัว ชุดแต่งนะครับก็คือจะมี skirt ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีแผงเป็นออกแบบเหมือน diffuser นะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการรีดลมนะครับ นะครับแล้วก็จะมี emblem นะครับที่บอกให้รู้ว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดานะครับอยู่ในแพ็กเกจ GR Sport นะครับแล้วก็เป็นตัวไฮบริดด้วยตัวท็อปเลยนะครับ ภายในนะครับเปิดมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวการตกแต่งภายในทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเบาะนะครับที่เป็นเบาะหนังแท้แล้วก็จะเป็น perforated ก็คือเป็นเบาะหนังแบบเจาะรูระบายอากาศนะครับแล้วก็จะมี stitching ก็คือเป็นด้ายสีแดงนะครับตัวเบาะเนี่ยจะเป็น two tone นะครับมีตัดมีตัดเส้น strip ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับด้านข้างนะครับซ้ายขวานี่พลาดไม่ได้เลยพลาดไม่ได้เลยเซลฟี่เซลฟี่ GR Sport นะครับหัวหมอนปั๊ม GR Sport ด้วยนะครับนี่การตกแต่งแผงประตูด้านข้างจะเห็นว่ามันจะมีทั้ง piano black นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว แผงเอ่อแถบเมทัลลิกตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นสีแดงนะครับ เข้ากันกับสีเบาะนะครับ แล้วก็ stitching สีแดงนะครับ ในส่วนของตัวสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากนั้นนะครับ นี่ครับปุ่มกด start ครับ GR Sport ครับ นี่ตัวนี้ครับ นี่เดี๋ยวเราลองกดเลยนะครับ ทางด้านหน้านะครับ เวลาที่ผมมองขับไปกระจกด้านหน้านะครับ จะมีในส่วนของตัว Head Up Display นะครับ หรือว่าจอแสดงความเร็วและข้อมูลบนกระจกมองลมหน้านะครับ แอร์นะครับ จะมีในส่วนของ Nano E ให้ด้วยครับ ซึ่งช่วยปล่อยประจุลบนะครับ มาสร้างความชื้นสัมผัสในอากาศนะครับ และช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคด้วยนะครับ ซึ่งมีมาให้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ ทางด้านหลังก็ยังมีม่านบังแดดนะครับ แต่อันนี้ใช้มือดึงนะครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับ เผื่อเขาจะผู้โดยสารเขาจะเปิดปิดใช้งานตอนไหนก็ได้ ในส่วนของ Corolla Package GR Sport ของเรานะครับ ของเราจะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ จะมีสีขาวมุกนะครับ อันนี้ต้องเพิ่มหมื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีดำนะครับ เราเลือกง่ายๆเลยนะครับ แพ็กเกจ GR Sport ตัวนี้นะครับ เรามีเครื่องเบนซินนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นราคาช่วงเปิดตัวตอนนี้นะครับ และรถเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ราคาก็จะต่างกันแล้วแต่คนชอบนะครับ จะชอบสไตล์เสียงเครื่องแบบฮึ่มๆเหมือนรถสปอร์ตนะครับ ก็ต้องเลือกเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หรือท่านใดที่ใช้รถเยอะๆนะครับ ต้องการความเงียบเรียบหรูนะครับ ก็เลือกเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ อย่าลืมนะครับ สีขาวมุกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมอาจารย์โต๊ดก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ท่านได้อิ่มเอมกับสิ่งที่เรานำเสนอไปนะครับ หวังว่าทุกท่านดูแล้วนะครับ สามารถเป็นข้อมูลตัดสินใจซื้อรถได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าท่านใดต้องการสั่งซื้อรถนะครับ ท่านสามารถติดต่อนะครับ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้าธนบุรีของเราทั้ง สิบสาม สาขาได้นะครับ